โอ้มาแล้วครับเจ้าเดกานี่อู้ เบาได้เบาลูกพี่ โอ้โห ไม่มีทีมไหนยอมทีมไหนครับนี่โอ้ <laughs> โอ้ ฝุ่นกระจุยเลยครับ อ่ะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยังอยู่กับผมครับ เอ่อมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ ไม่ได้ติดตามทีมงานมานี่สองวันแล้วครับผมมัวแต่ติดธุระครับนี่ ซึ่งมัวแต่ไปเปิดเครื่องเสียงครับวันนี้ก็เสร็จเครื่องเสียงแล้ว เลยพา เอาบรรยากาศของทีมงานโทหนึ่งครับมาฝาก พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับนี่ บอกได้ว่านี่เป็นมหกรรม รถแมคโครรถดำได้นะ <laughs> อันนี้เป็นเจ้าสมพงษ์ครับนี่ทีมงานโทหนึ่งครับ มองไปฝั่งนู้น ไกลๆนู้นจะเป็นของเสียหนึ่งสายล่องพิษบูลครับ ฝั่งนี้อีกคันครับนี่อีกทีมนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายให้ดูครับนี่ ฝั่งนู้นก็น่าจะอีกทีมครับ โอ้มาแล้วครับโอ้โอ้ ทีมไหนน้อนี่ ชนะทร โอ้ โหยตะลุมเลยครับนี่ มิซูอะไรนะแคนเตอร์วะนี่ เออ <laughs> งานนี้มันครับพี่น้อง แทบจะโอ้โหที่หลบนี่ต้องหลบตลอดสายนะ ฝั่งโน้นก็ ไกลๆนู้นก็เห็นไหมครับนู้นฮิตาชิสีส้มอยู่ฝั่งนู้น ถ้านับก็หนึ่ง หนึ่งคันสองสาม สี่ห้าโอ้ <laughs> สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ดูครับ โอ้ร็อกกี้อินดี้ครับใส่จวดมาแล้วครับโอ้ เยียบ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  ฝั่งนี้ก็มาครับโอ้โอ้โอ้ เบาเบาเบา โอ้ <laughs> โอ้ จวดเต็มที่ครับพี่น้อง โอ้ นู่นนู่นฝั่งนู้นนู่น ฝั่งนู้นนู่น ไกลๆนู่นนั่นนั่น ถ้ามองไปน่ะน้องมะนาวนะนั่นน่ะ เนี่ยทีมงานเสียหนึ่งสายลงพี่บูลครับ โอ้ นี่ก็เป็นอาจารย์ชูครับนี่ทีมงานเสียตินครับโทหนึ่งครับนี่ พวกที่น้องนนท์พวกอะไรมาวิ่งครับอยู่บ่อนี้ครับ ฝั่งนู้นก็ทีมงานเสียหนึ่งครับน้องมะนาวเสียบอยอยู่ฝั่งนู้นครับ เสียเอส อ่า นี่เนี่ยฝั่งนี้ผมยังไม่รู้ว่าทีมงานไหนนะนี่เนี่ยสีเหลืองนี่เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินถ่ายให้ดูครับ ฝั่งนู้นไกลๆนู่นครับนู่นก็เจ้าฮิทาชิน่าจะทีมงานที่มาจากร้อยเอ็ดนะ ที่ขุดกับติดกับ เจ้าสมพงษ์ของคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปที่แล้วอะน่าจะใช่นะนี่ แล้วก็ทีมนี้ครับนี่ ทีมนี้นี่ ยังผมยังไม่ได้ไปดูนะว่าทีมมาจากไหน อู้ แบบนี้นี่ลั่นทุ่งครับพี่น้อง แผ่นดินสะเทือนเลยครับงานนี้ <laughs> อ่ะออกมาแล้วครับ เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ของดินดวนครับ ทำการ ควบคุมโดยอ่า เสียอะไรนะ นอนนัดเฮลบรอนี่ครับ <laughs> เหยียบหน่อยลูกเพ่เดี๋ยวไม่ทันเขา <laughs> โอ้ เฮ้ยตะลุม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> โอ้โอ้ โอ้ ว้า เออ ดีนะเนี่ยเขาแยก อีกอีกอีกสองทีมเนี่ยแยกไปถนนเส้นนู้นนะครับ นั่นเห็นไหมไกลๆนู่นน่ะ ถ้ามาถนนเส้นเดียวกันทั้งสี่ทีมนี่ป๊าด ไม่อยากจะคิดครับ <laughs> เอาเป็นว่าเนี่ยมันมันมันมาแยกตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นสองทีมฝั่งนู้นก็สองทีมครับ โอ้ ลั่นลั่นทุ่งครับพี่น้อง อ่ะมาแล้วครับ ฮีโน่สมอลครับ อันนี้ทีมไหนนอนชนะทร จวดจวดพี่น้องจวด เออ โอ้ อ่ะ เต็มแล้วออกแล้วครับ ร็อกกี้อินดี้สายจวดครับ เออ มีเท่าไรเหยียบไม้หมดครับ <laughs> โอ้โอ้ ฝุ่นนี่ตลบเลยครับ อ่ะอ่ะใครจะได้กรอนก่อนใครอ่ะ ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนั้นก็มาอ่ะ โอ้โอ้เคนเตอร์มาแล้วครับโอ้ <laughs> เอ้า โอ้ เย็บเย็บ โอ้จานชูใส่ดินได้สวยครับนี่ โอ้ เออ นี่ แจ๋วแจ๋ว อ๋อนี่นี่คันเหลืองนี่ ถ้าดูดูไกลๆนี่ผมว่าน่าจะซานี่นะ นี่เนี่ยเนี่ย ฝั่งโน้นฮิตาชิ ฝั่งตรงนี้น่าจะโกบีครับนี่ ตอนนี้อาจารย์ชูก็ กำลัง เอ่อ ขับเจ้าสมพงษ์ลอกที่นาครับนี่อาจารย์ชูลอกนาได้สวยนะ อู้รถใครมานี่ โอ้ เสียตีครับ <laughs> โอ้ มาจากไหนเสียนี่ สวัสดีครับ มาจากไหนนี่ โอ้
เอ็มร้อยห้าสิบ
เจเอา เอ็ม ร้อยห้าสิบมาฝากขอบคุณมากครับเจ
หรือจะ หรือจะเอาแบบมีเขา
<laughs> ขอบคุณครับไปฝั่งไหนต่อครับนี่
จะสิไปใส่รอน้ำนี่แหละ
เนี่ยว่าจะไปนี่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 
อ๋ออันนี้ทีมไหนครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันเลย
โอ้
ระวุ่นเลย
ลั่นทุ่งเลย
ฮ้อนแหม
กำลังจะตามดูอยู่ว่า
สิไปทายอีหยังฮ้อน
<laughs> โอ้ ไปครับเดี๋ยวผมตามไป
จ้า
เกล
<laughs>
หารอนำกันน้ำมูนี่ล่ะบ่ไป
นี่ครับเสียตีไหนสติ๊กเกอร์มายังเสีย
ยัง
ย่างว่าเลยย่าง
โอ้
เขาเลือกตั้งเสร็จ ได้ทำแน่นอนเพราะว่า
อ๋อ
คิวเขาทำป้ายเลือกตั้งน่ะ
มันติดไอ้นั่นนะ
อ๋อ
เขาเลือกตั้งอะไรนายกอบต
เขาทำป้ายอยู่ปะ
เทศบาลเออนั่นแหละ
ใช่
อ๋อครับครับครับ
ทุกร้านเลยติดหมด
อย่าลืมของผมนะ
หาไปลืม
รอบ้านนั่น
<laughs> อ่า
คือว่าอะไรเห็นค่ะอี
<laughs>
กัน
เอามาแล้วครับอู้ พระเอกเมืองช้างครับนี่เจ้ามาขาว ปาด เฮ้ยตะลุม <laughs> ตามติดติดด้วยอาจารย์ต้อมเออ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเจวุ้นเส้นกับ ตีเล็กสายมันครับ นี่ครับโอ้แจ๋วเลย พี่ตีเล็กนี่เดินสายทั่วเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ อ่ะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังรับชมใน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ เข้ามารับชมครับยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆจะลงให้ชมตลอดครับ ช่องนี้ก็น่าจะอ่าจะจะทำยี่จะ น่าจะ มีเครื่องเสียงกับรถรถดำเนาะ ครับ ก็ยังไงก็ฝากฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับรอติดตามคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย